ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Coaching the Series อี พี ที่ สาม ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่มีชื่อว่า บันไดก้าวแรกสู่การเป็นโค้ชครับ การที่จะเป็นโค้ชได้นั้น ผมเองเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าส่วนตัวแล้วผมผ่านการอบรมหลักสูตรในฐานะ Master Trainer สร้างโค้ชมาหลายรุ่น ผมได้รับคำปรึกษาจากโค้ชรุ่นน้อง จากน้องๆหลายคนที่เอาวิธีการโค้ชไปใช้เพื่อพัฒนาทีมงานของตัวเอง ผมจึงพบว่าจริงๆแล้วการโค้ชนั้นต้องมีองค์ประกอบที่มีชื่อว่าสามเหลี่ยมแห่ง coaching ถ้าสามเหลี่ยมแห่ง coaching นั้นยังไม่เกิดหรือขาดด้านใดด้านหนึ่ง การโค้ชนั้นจะประสบความล้มเหลวแน่นอน คุณครับในปัจจุบันนี้เกิด life coaching มากมาย ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook หรือใน YouTube ใครที่มีกล้องโทรศัพท์อัดเสียงได้ก็สามารถเป็นคนที่มาพูดเพื่อให้กำลังใจหรือเพื่อปลุกใจคนอื่นได้ แต่คุณสังเกตไหมครับว่าปัจจุบันนี้มีข่าวคราว negative เชิงลบเกี่ยวกับการเป็นโค้ชมากมาย โค้ชหลายคนถูกโจมตีในเรื่องกระบวนการที่เขามาโค้ชเนื้อหาที่เขามาโค้ชการใช้คำพูดที่ไม่ได้เป็นเชิงสร้างสรรค์ในการโค้ชนั่นเพราะว่าตัวเขายังไม่ได้สร้างสามเหลี่ยม coaching ให้เกิดขึ้นกับผู้ฟัง และมันเป็นเรื่องยากในการทำสื่อออนไลน์ให้เกิดสามเหลี่ยม coaching การจะเกิดสามเหลี่ยม coaching ขึ้นได้นั้น คุณจำเป็นจะต้องรู้จักผู้ฟังหรือ coachee ของคุณเป็นอย่างดีในระดับหนึ่ง และต้องสร้างสามสิ่งนี้เกิดขึ้นก่อน ผมจะบอกว่าสามสิ่งนี้มีอะไรบ้าง เพื่อที่คุณจะได้ไปเช็คว่าในปัจจุบันนี้หากคุณกำลังโค้ชใครคนหนึ่งอยู่ เขาเกิดสามสิ่งนี้กับคุณหรือยัง ลองจินตนาการภาพสามเหลี่ยมด้านเท่าดูนะครับ มันจะมีมุมแหลมอยู่สามมุม นั่นผมขอเป็นตัวแทนของสามความรู้สึกที่ coachee ต้องมีกับโค้ชและตัวโค้ชต้องมีกับ coachee ความรู้สึกด้านแรกมุมบนนะครับ คือความเชื่อมั่น เอาความเชื่อมั่นของตัว coachee คือผู้ถูกโค้ชก่อนนะที่ต้องมีกับเรานะ คือเขาต้องเชื่อมั่นในตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ส่วนตัว หรือความเชื่อที่เกิดจากการทำงานก็ตาม คุณต้องมีความเชื่อมั่นต่อกันและกันในระดับหนึ่ง น้องของคุณต้องเชื่อตัวคุณ ต้องรู้ว่าคุณนั้นเป็นคนที่เขาสามารถไว้วางใจได้ และเป็นคนที่สามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้เขาต้องมีความรู้สึกอยากให้คุณมาช่วยและพร้อมรับที่จะเปิดรับความช่วยเหลือจากคุณ ส่วนตัวคุณเองในฐานะโค้ชก็ต้องมีความรู้สึกและความเชื่อว่าผู้คนนั้นพัฒนาได้ และสำคัญที่สุดคือคุณต้องเชื่อว่าตัวน้องของคุณนั้นพัฒนาได้ ถ้าคุณพัฒนาคนโดยที่คุณไม่ได้เชื่อมั่นในตัวของเขา คุณจะไม่มีวันประสบความสำเร็จแน่นอนครับ ด้านที่สองของสามเหลี่ยมโคชชิ่งที่ต้องมีให้กันและกันคือการยอมรับครับ การยอมรับนั้นเกิดขึ้นจากอะไร ผมต้องให้คุณลองจินตนาการก่อนนะครับ การยอมรับคุณในฐานะที่จะเป็นโค้ชถ้าอยากได้การยอมรับคุณต้องมีความรู้ในสิ่งที่คุณกำลังให้คำปรึกษาอยู่ด้วยครับ ลองคิดถึงตัวคุณนะครับ ถ้าวันนี้คุณต้องไปปรึกษาใครสักคนหนึ่งแล้วคนคนนั้นเขาจะให้คำปรึกษาคุณกลับ แต่คุณกลับพบว่าเขาไม่ได้มีความรู้ความสามารถในส่วนที่คุณอยากจะปรึกษาเลย ความเชื่อถือหรือการยอมรับจะเกิดขึ้นไหมครับ แน่นอนครับคำตอบก็คือไม่เกิดขึ้นแน่นอน แล้วจะทำอย่างไรล่ะครับ ให้เกิดการยอมรับขึ้น คุณก็ต้องมีความรู้ในระดับที่คนคนนั้นยอมรับว่าคุณเป็นผู้รู้ เพียงพอที่เขาจะให้การยอมรับและมาปรึกษาคุณเปิดใจรับข้อมูลจากคุณครับตัวคุณเองก็ต้องยอมรับในตัวเขาด้วยเช่นกันครับ ยอมรับทั้งข้อดีและข้อเสียของเขา เพราะโคชชี่เวลาที่เขามาปรึกษาคุณบางครั้งปัญหาต่างๆ ก็เกิดขึ้นจากเขาเรียกว่าข้อเสียหรืออุปสรรคภายในตัวเขาด้วยเช่นกัน หากคุณไม่ยอมรับ ทั้งข้อดีและข้อเสีย คุณจะกลายเป็นโค้ชที่มุ่งโจมตีข้อเสียของผู้มาปรึกษาทันที และนั่นจะทำให้การยอมรับของทั้งคู่นั้นหายสูญเสียหรือเป็นไปไม่ได้ ทำให้สามเหลี่ยมแห่งการโคชชิ่งนั้นหายไปส่วนหนึ่งครับ ฉะนั้นต้องเริ่มต้นด้วยการยอมรับผู้มาโค้ชและโค้ชชี่ต้องยอมรับตัวโค้ชเองด้วยครับ ด้านที่สามของสามเหลี่ยมโคชชิ่งก็คือส่วนของความไว้วางใจครับ การที่โค้ชกับโคชชี่จะสามารถให้คำปรึกษาหรือทำการโค้ชกันได้ ทั้งสองฝ่ายต้องไว้วางใจซึ่งกันและกัน ตัวโคชชี่หรือผู้ถูกโค้ชเนี่ยต้องไว้ใจโค้ชว่าจะสามารถดูแล สามารถจัดการ สามารถ ปกปิดข้อมูลของเขา เพราะว่าบางครั้งการโค้ชคือการที่ต้องเปิดใจเล่าถึงประสบการณ์ทั้งเชิงบวกและเชิงลบที่เกิดขึ้น ถ้าโค้ชชี่ไม่ได้ไว้ใจโค้ชไม่กล้าเปิดใจ ไม่กล้าไว้วางใจกับโค้ชเขาจะไม่เล่าเรื่องราวต่างๆ และคุณจะไม่พบ pain point หรือจุดที่คุณจะต้องแก้ไข หรือจุดที่คุณจะต้องช่วยเหลือเขาเลย เพราะฉะนั้นตัวโค้ชเองก็ต้องมีความไว้วางใจในตัวของ coachee ด้วย เมื่อไรก็ตามที่มีการให้งาน เมื่อไรก็ตามที่มีการให้เขาจัดการเรื่องใด คุณต้องไม่จิกไม่ตามบี้ คุณต้องเรียนรู้ที่จะปรับปรุงและยืดหยุ่นให้เขาต้องรับผิดชอบตัวเอง เมื่อเขารับผิดชอบตัวเองมันจะเกิดความภาคภูมิใจ นั่นหมายความว่าเขารู้ว่าคุณไว้วางใจในตัวเขานะฮะ ส่วนนี้สำคัญนะครับ โค้ชที่ต้องไว้วางใจในตัวเราได้ว่าเราสามารถที่จะดูแลข้อมูลและปกปิดความลับของเขาได้ หรือไว้วางใจตัวเราในเรื่องของความเชื่อใจว่าเราจะคอยปกป้องเขาได้ ส่วนเราเองก็ต้องไว้วางใจโค้ชที่ว่าเมื่อให้อะไรเขาทำไป เขามีวุฒิภาวะพอที่จะทำสิ่งนั้นได้ อันนี้ต้องให้ความไว้วางใจซึ่งกันและกันครับ การจะเกิดสามเหลี่ยมแห่งการโค้ชได้เนี่ยนะครับมันจะต้องมีกฎห้าข้อของโค้ชที่พึงปฏิบัติกับ coachee ครับกฎห้าข้อนั้นประกอบไปด้วยข้อแรกคือ หนึ่ง ต้องมีเป้าหมายร่วมกันหากคุณมีความสามารถในการโค้ชดีแค่ไหนก็ตามผู้ที่ถูกเป็น coachee เปิดใจแค่ไหนก็ตามแต่หากคุณกับ coachee นั้นน่ะมองคนละมุมมองคนละจุดปัญหาเกิดแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงอยากให้คุณกับเขาเนี่ยมีเป้าหมายร่วมกันคุณไม่มีทางโค้ชคนที่มีเป้าหมายแตกต่างกับคุณให้ไปถึงเป้าหมายที่คุณต้องการได้หรอกครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะเริ่มโค้ชจงตกลงพูดคุยกันก่อนว่าคุณและเขามองสถานการณ์นี้ในจุดเดียวกันหรือไม่และมองเป้าหมายที่จะเป็นจุด success point นั้นเป็นจุดเดียวกันหรือไม่ครับ หัวข้อต่อมาที่เป็นกฎเหล็กของโค้ชคือการเคารพความเป็นมนุษย์ของคนทุกคนครับ คุณจะเห็นได้ว่าหลายๆเคสที่เป็นดราม่าของโค้ชหรือ life coaching ในปัจจุบันมันเกิดจากการใช้พลังเชิงลบเข้าไปบี้จุดอ่อนหรือจุดบกพร่องของคนอื่นซึ่งนั่นแหละคือสิ่งที่ไม่ควรกระทำสำหรับโค้ชจริงอยู่ถ้าเรียนถึงขั้นการใช้เทคนิคชั้นสูงเรื่องของการ balance power แล้วอ่ะการใช้ negative power เป็นส่วนหนึ่งที่จะสร้างไวรัลได้ง่ายในการโค้ชแต่มันก็สร้างกระแสตีกลับได้แรงด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นคุณต้องเคารพความเป็นมนุษย์ถึง coachee นั้นจะมีวุฒิภาวะที่น้อยกว่าคุณจะมีตำแหน่งงานที่น้อยกว่าคุณหรือจะมีความรู้ความสามารถที่น้อยกว่าคุณแต่เขาก็เป็นมนุษย์ที่มีความเท่าเทียมกันกับคุณเช่นกันคุณไม่มีสิทธิ์ไปดูถูกหรือลดค่าความเป็นมนุษย์ของเขาไม่ว่าจะด้วยทางวาจาหรือทางความคิดก็ตามข้อต่อมาคือความเชื่อใจซึ่งกันและกันครับเรื่องนี้ยากหน่อยเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือคุณต้องใช้เวลาศึกษากันพูดคุยกันมันจึงเป็นสิ่งที่โค้ชที่เข้ามาเป็นเทรนเนอร์ที่มีเวลาไม่เยอะเนี่ยจะไม่สามารถสร้างข้อนี้ให้เกิดขึ้นได้มันจึงทำให้สามเหลี่ยมของการ coaching เนี้ยไม่สามารถเป็นโครงสร้างที่แข็งแรงได้เมื่อโครงสร้างที่ถูกกระทบด้วยปัญหาหรือคำถามที่ไม่สามารถตอบได้มันจึงพังทลายลงเพราะความเชื่อใจซึ่งกันและกันนั้นยังไม่เกิดเพราะเวลามันน้อยเกินไป การจะสร้างความเชื่อใจนั้นคุณต้องอาศัยความจริงใจคุณต้องอาศัยเวลาและการเรียนรู้ไม่ใช่เพียงแค่ตัวโค้ชไปเรียนรู้ coachee เท่านั้น coachee ก็ต้องเรียนรู้โค้ชด้วยเช่นกันบางครั้งการสื่อสารนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากเหมือนที่ผมพูดไว้ใน อี พี แรกการจะเป็นหัวหน้าหรือการจะเป็นโค้ชนั้นต้องเป็นคนที่เติมเต็มวงจรการสื่อสารเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากให้เขาเชื่อใจในตัวคุณต้องพัฒนาการสื่อสารของตัวเองทำให้ผู้คนสามารถไว้วางใจได้ในเวลาสั้นด้วยความจริงใจและการสื่อสารที่ตรงกับรูปแบบการสื่อสารของผู้เรียนรู้หรือโคชชี่นั่นเอง ข้อที่สี่คือความยืดหยุ่น คุณต้องเข้าใจว่าผู้คนนั้นมีความแตกต่างกัน ต่อให้วิธีการที่เราเคยนำไปสอนคนเป็นร้อยเป็นพัน มันจะประสบผลสำเร็จก็ไม่ได้หมายความว่าวิธีการนี้จะไปใช้กับโคชชี่หรือผู้ถูกโค้ชได้ทุกคน บางคนมีภาวะการเรียนรู้ที่แตกต่าง หลายคนเรียนรู้เก่งจากเรื่องของการฟัง บางคนเก่งจากการอ่าน บางคนเก่งจากการดู บางคนเก่งจากการลองทำ เพราะฉะนั้นวิธีโค้ชจึงต้องแตกต่างและเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ อย่าใช้วิธีการเดิมๆกับบุคคลเดิมๆ เพราะมันจะเป็นเสมือนการดื้อยา การที่คุณจะโค้ชใครสักคนหนึ่งคุณต้องเปลี่ยนวิธีการและทำให้เขาได้พัฒนาศักยภาพอยู่เรื่อยๆ อย่าคิดว่าการวางแผนและทำตาม step หนึ่ง สอง สาม เป็นสิ่งที่ต้องยึดมั่น อย่าลืมกฎข้อเรื่องของการยืดหยุ่น การยืดหยุ่นคือต้องสามารถเปลี่ยนแปลงและใช้ประโยชน์จากสภาวะรอบข้าง หรือปัญหาที่เกิดขึ้นเพื่อนำมาโค้ชเขาได้อยู่เสมอครับ และข้อสุดท้ายคือการตอบแทนความรู้สึกในทุกๆด้านครับ การตอบแทนความรู้สึกในทุกๆด้านคืออะไร คือการที่คุณจะต้อง สามารถจัดการภาวะความคาดหวังทางอารมณ์ของโคชชี่ที่มีต่อเราได้ ทั้งอารมณ์เชิงบวกและเชิงลบ ผมเคยเจอครับเวลาที่ผมไปโค้ชบางครั้งโคชชี่แสดงอาการตึงตังโวยวายใส่ผม นั่นคือเขาไม่ได้ต้องการที่จะ ทำร้ายผม หรือเขาไม่ได้ต้องการจะทำให้ผมรู้สึกแย่ เพียงแต่เขาต้องการที่จะดูว่าผมจะมี พฤติกรรมตอบโต้กลับยังไงกับสภาวะเชิงลบที่เขาแสดงถ้าคุณเป็นโค้ชคุณต้องใจเย็น คุณต้องสามารถรับมือกับสถานการณ์ได้ทุกสถานการณ์ และตอบแทนความรู้สึกที่ให้มา บางครั้งแน่นอนเราอาจต้องใช้ negative โดยการอาจจะต้องดุนิดนึงอาจจะต้องแสดงออกให้เห็นว่าเรานั้นมีความตั้งใจที่ไม่งนเงนสู้กับพลังเชิงลบเขานิดนึง หรือบางครั้งจะเลือกใช้การโอนอ่อนผ่อนตามใช้วิธีการสื่อสารอย่างสันติวิธี การทำให้เขาใจเย็น การทำให้เขารู้สึกว่าเราเป็นพวกเขาก็ได้ แต่คุณต้องตอบรับกับความรู้สึกของเขาให้ตรงกับความต้องการของเขาด้วย และนี่คือ ห้า ข้อที่เป็นกฎเหล็กของโค้ชครับผม การจะโค้ชคนให้ดีนั้นบอกเลยว่ามันเป็นศิลปะมากกว่าเป็นศาสตร์ครับ ไม่ได้หมายความว่าการโค้ชทุกครั้งจะสามารถประสบความสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความรู้สึกของโค้ชซึ่งแบกมันลงสนามการโค้ชลงไป ถ้าโค้ชมีความรู้สึกที่ปรารถนาดีต่อโค้ชชี่ อยากให้โค้ชชี่มีความสุข อยากให้โค้ชชี่ประสบความสำเร็จ อยากให้โค้ชชี่ก้าวหน้าแล้วเราก็การกระทำใดๆที่โค้ชแสดงออก มันจะเป็นการแสดงออกโดยธรรมชาติที่แสดงให้โค้ชชี่เห็นว่าเราห่วงใยและรักเขา การกระทำด้วยความรักเท่านั้น จึงจะสามารถละลายน้ำแข็งในใจของคนที่ตั้งบาเรียเอาไว้ว่าไม่อยากเรียนรู้ได้ครับผม และนี่คือหลักการในการโค้ชเบื้องต้นครับ